สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง LearnEnglish เราจะมาวิเคราะห์ article เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่พูดเกี่ยวกับ learning แบบออนไลน์นะครับ เราจะเริ่ม headline ก็มีอยู่ว่า Rocky start as distance education gets going แปลว่าการประเดิมการเรียนออนไลน์นั้นไม่ราบรื่นอย่างที่คิดไว้นะครับ The rollout of state distance learning television and online classroom got off to a bumpy start แปลว่าการเรียนแบบออนไลน์นั้นประเดิมไปได้อย่างไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ As children on Monday could not tune in to the broadcast แปลว่าเด็กในวันจันทร์ที่ผ่านมาเด็กนั้นนักเรียนนั้นไม่สามารถเปิดเข้าไปเรียนออนไลน์ตามทีวีหรือแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ <coughs> Had no internet connection or were even led to online advertisement instead of school programs แปลว่าเด็กบางส่วนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้าน หรือไม่ก็พอจะเข้าไปเรียนแล้ว ดันลิงก์อาจจะไปโผล่ที่มีโฆษณานะครับ แทนที่จะได้เรียน The problems not only caused many families to get up early to set up their TVs and computers for nothing แปลว่านะพ่อแม่นั้นต้องตื่นมาในยามเช้า เพื่อมา set up ระบบทีวีหรือไม่ก็คอมให้กับเด็ก และแต่เพราะว่าไม่สามารถเรียนแบบออนไลน์ได้นั้น ซึ่งทำสร้างปัญหาให้กับครอบครัวมานะครับ But also caused doubt among some students who were earlier told that semester would begin on July 1st แปลว่าเด็กบางคนยังไม่เตรียมพร้อมดีที่จะเริ่มเรียน semester ใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้กระทรวงศึกษาได้ระบุว่าเทอมนั้นจะเปิดในวันที่ 1 ของกรกฎาคมซึ่งเด็กบางคนก็ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะเรียนเลยนะครับ เลยทำให้เกิดปัญหา People also took to social media to vent with the hashtag เรียนออนไลน์ ranking first on Twitter แปลว่าคนบางคนหรือบางกลุ่มนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นบน Twitter ซึ่งมีแฮชแท็กว่าเรียนออนไลน์ ซึ่งมันก็โด่งดังใน Twitter ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ The day-long confusion led Prime Minister Prayut Chan-o-cha to clarify the distance learning program แปลว่า นายกรัฐมนตรีประยุทธ์นั้นได้มีการทบทวนเกี่ยวกับระบบการเรียนออนไลน์ เพราะว่าหลังจากเกิดปัญหาที่บางคนอาจจะเรียนไม่ได้หรือว่ามีปัญหาต่อการที่จะเรียนแบบออนไลน์นะครับ Saying it is only intended to deal with the long wait before schools reopen แปลว่าที่เขาทำแบบออนไลน์นั้น ซึ่งจะเป็นการทดลองแต่ยังไม่ได้เริ่ม semester จริงๆนะครับ The 2020 academic semester was supposed to begin on Monday, but the COVID-19 pandemic prompted the Education Ministry to postpone that date to July 1st, fearing schools could serve as epicenter of virus transmission. แปลว่าความจริงแล้วปี 2020 นั้น โรงเรียนควรจะเปิดเทอมวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ได้มีการเลื่อนเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม เพราะว่ากระทรวงศึกษากลัวว่าโรงเรียนนั้นจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อของไวรัสโควิด-19 นะครับ We were only running an online teaching trial to prepare our students แปลว่าเขาระบบออนไลน์ที่เขาจัดตั้งขึ้นมานั้น ไว้กับสำหรับเตรียมพร้อมสอนนักเรียนในยามฉุกเฉิน ซึ่งเขาแค่ทดลองเท่านั้นนะครับ Office of Basic Education Commission Secretary General Amnat Vijayanut said on Monday ก็มีได้กล่าวไว้ในวันจันทร์ที่ผ่านมา It is not official teaching แปลว่าเขาไม่ได้จะนับแบบใช้จริงๆจังๆ แต่แค่การทดลองเฉยๆนะครับ Officials gave 1.5 months from May 18 to June 30th to organize distance learning for students of all levels แปลว่า <coughs> พวกอาจารย์คณะกระทรวงศึกษานั้นเขาก็จะใช้ระบบนี้ประมาณเดือนครึ่งจากวันที่ 18 เดือน 5 ถึง 30 เดือน 6 ในการที่จะ <coughs> หาวิธีแก้ไข ซึ่งจะให้นักเรียนทุกคนทุกชั้นปีได้ เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาที่ต้องเรียนก่อนที่จะกลับโรงเรียนจริงๆนะครับ Kindergarten, elementary school and junior high school students are encouraged to keep abreast of their subjects on TV, while senior high school can pursue their studies on the internet. แปลว่าอนุบาลศึกษาประถมศึกษาแล้วมัธยมต้นศึกษานั้นเขามีการแบบencourage ก็คือเหมือน advice ว่าให้จับตาเกี่ยวกับวิชาที่จะเรียนบนโทรทัศน์ ซึ่งจะต่างจากม.ปลาย ซึ่งเขาสามารถเรียนจากผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ เพราะว่าโตกว่าก็จะ <coughs> เหมือน mature กว่าในการจะค้นหาข้อมูลหรืออะไรทำอะไรได้เยอะกว่านะครับ But that was impossible for Jari เมืองคลองน้อย a mother of four in China who said her house has no computers, smartphones or internet. แต่สำหรับครอบครัวของชาลีเมืองคลองน้อย แม่ของลูกทั้งสี่ เพราะบ้านเขาไม่มีคอมมือถือแบบสมาร์ทโฟน หรือไม่ก็อินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้เด็กลูกๆของเขาไม่สามารถที่จะเรียนแบบระบบออนไลน์ได้ We have only one television, said Miss Chari. แปลว่าที่จริงแล้วบ้านเขามีทีวี แต่มีสำหรับเครื่องเดียว แต่เขามีลูกอยู่สี่คน ดังนั้นเขาไม่สามารถที่จะให้เด็กเรียนพร้อมกันได้ เพราะว่าแต่ละคนก็คนละชั้นปีนะครับ Also, her children are in different grades, meaning they cannot study at the same time. Her family also cannot afford to buy smartphones for all of the children. เพราะลูกทั้งสี่นั้นอยู่คนละชั้นปี แล้วแม่เขาไม่มีตังค์ที่จะซื้อสมาร์ทโฟนให้กับลูกทั้งสี่ดังนั้น เรียนลูกเขาไม่สามารถที่จะเรียนแบบระบบออนไลน์ได้ A มัธยม 3 grade 9 student in Songkhla Hat Yai district said he was eager to study at 8 a.m., but when he turned on the TV channel for ninth graders, he was only greeted with commercial ads. แปลว่าเด็กม.3 ที่สงขลา ที่หาดใหญ่ เขาตั้งตาตื่นตั้งแต่8:30ตอนเช้า เพื่อจะเริ่มเรียนแบบระบบออนไลน์ แต่เขาต้องผิดหวังเพราะว่าพอเขาเปิดเข้าไปมันจะมีแต่โฆษณา The boy decided to shift platform, going to his smartphone then laptop. ซึ่งเขาก็ต้องเปลี่ยนก็คือจากระบบทีวีที่มีแต่โฆษณาดังนั้นเขาต้องเปลี่ยนมาใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตเพื่อจะดูพวกคอร์สออนไลน์นะครับ "All I saw was a circle spinning as the page was loading," he said. "I waited for nearly one hour for nothing." My friends also faced similar problems. แปลว่าเพื่อนเขาก็ประสบกับปัญหาเดียวกัน เพราะว่าพอเขาจะเริ่มเรียนในอินเทอร์เน็ตนั้นเพจมันล่มหรือว่ายังไง เพราะว่ามันโหลดอย่างเดียวเป็นชั่วโมง Some families could access the online broadcast, but Sayan Bunsom, a parent in Narathiwat, said it was difficult for small children to concentrate. โอเค แต่ครอบครัวบางส่วนนั้นได้ระบุว่าลูกๆของเขาสามารถเข้าถึงเนื้อหาเรียนออนไลน์ที่กระทรวงศึกษาได้จัดขึ้นไว้ แต่เขากังวลว่าเพราะลูกเขายังเด็กนั้น เลยจะไม่มีสมาธิต่อการที่จะเรียนที่บ้านนะครับ Education Minister Nataphol Teepsuwan said officials prefer learning at schools, but they need to have a contingency plan in case it is still too dangerous to open them, as they are categorized in the red group with the highest risk of COVID-19 outbreak potential. แปลว่าคนที่ดูแลเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศไทยได้ระบุว่าที่จริงแล้วพวกคณะเขาก็เห็นด้วยที่อยากให้เด็กนักเรียนกลับไปเรียนที่โรงเรียน แต่เขาก็ต้องมีแผนสำรองเผื่อโควิด -19 ยังไม่หายไปเร็วๆนี้ หรือว่ายังหาวัคซีนไม่เจอก็ต้องควรมีแผนสำรอง แต่ซึ่งเขาทำระบบออนไลน์ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเปิดโรงเรียนมันจะเสี่ยงเกินไป เพราะว่าเด็กๆก็จะอยู่กันเยอะ แล้วเสร็จแล้วมันก็อาจจะแพร่เชื้อระบาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าโรงเรียนนั้นอยู่ในกลุ่มสีแดงนะครับ If such an outbreak occurs, online teaching will be a good alternative for teachers and students who can access the internet. ซึ่งถ้าสมมุติมีการระบาดของโควิด -19 รอบ 2 หรือระบาดไวรัสอะไรก็ได้ในอนาคต การเรียนแบบออนไลน์นั้นก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์นั้นก็จะเป็นอีกวิธีทางหนึ่งของอาจารย์กับเด็กนักเรียนนะครับสำหรับคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ Schools with limited facility may need to conduct class in small groups to comply with social distancing guidelines, the minister said. ถ้าโรงเรียนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือว่าครอบครัวไหนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาก็ควรจะคิดขึ้นมาแล้วว่า ถ้าจะเอาเด็กคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้าน หรือว่าทีวีที่บ้านเราให้กลับมาเรียนที่โรงเรียนนั้น โรงเรียนก็ต้องคิดแล้วว่า จะผลัดสลับเปลี่ยนยังไงให้เด็กนักเรียนเข้าถึงการสอน ถ้าสมมุติโรคระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าโรคตอนนี้โควิด -19 ยังไม่หายไป Thailand currently suffers from an education disparity gap with only 400 schools fully capable of meeting of all of the state education policies, says Sompong Jitradap, students education expert at Chulalongkorn University Faculty of Education. ก็นั้นประเทศไทยนั้นกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการศึกษาที่ไม่เท่าเทียมกันแล้วสำหรับโรงเรียนนะครับ ซึ่งเขาระบุว่ามีแค่ 400 โรงเรียนเท่านั้นที่มี เครื่องมือพร้อม แบบคอม อินเทอร์เน็ต ทีวีพร้อมหมดให้กับนักเรียน แล้วโรงเรียนที่ไม่อยู่ใน 400 นี้ก็อาจจะขาดแคลนเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือทีวีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้การศึกษานั้นไม่เท่าเทียมกันทั่วประเทศไทย ก็มีอยู่เท่านี้ แต่เรามาดูคำศัพท์กันที่ควรจะ <coughs> เรียนรู้เผื่ออาจจะช่วยใน TOEIC ได้นะครับ abreast ก็คือเกาะติดแน่น ซึ่งใน passage นี้เขาบอกว่า to keep abreast of their subject ก็เหมือน keep an eye on their subject of subject ก็คือแบบเกาะติดวิชาที่ต้องเรียนในเทอมถัดไปนะครับ contingency plan นั้นก็เป็นแผนรับรองแผนฉุกเฉิน ถ้าหากกลับไปเรียนที่โรงเรียนไม่ได้เลยเร็วๆนี้ learning แบบออนไลน์นั้นก็จะเป็นอีกวิธีทางหนึ่งในการ สอนนะครับ Disparity gap ก็เป็นระดับความไม่เท่าเทียมกันหน่อยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็มีพอเท่านี้ก็หวังว่าสาระจากข่าวนี้ก็จะช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็พวกคำศัพท์ที่อาจจะช่วยในการจะสอบ TOEIC หรือ IELTS หรือ TOEFL ได้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วติดตามช่อง LearnEnglish ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ